ปล่อยนะปล่อยฉันรู้นะว่าพวกแกจะทำอะไรฉันอะไอ้พวกปีศาจจะวิญญาณได้ไปใช่ไหมปล่อยนะ
คุณหมอคะคนไข้คลุ้มคลั่งใหญ่แล้วค่ะเอาไงดีคะ
เดี๋ยวไปเอายาระงับประสาทมาแล้วก็เอาน้ำมาด้วย
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาไอ้พวกบ้า ไม่เอา
ใจเย็นก่อน
มาแล้วค่ะคุณหมอ หมอคะคุณหมอ มุกหายดีแล้วค่ะมุกมุกไม่กินยานะคะคุณหมอ
มุกหายดีแล้วเหรอจ๊ะ มุกหายดีก็ดีแล้วหมอดีใจด้วย แต่มุกกินวิตามินสักหน่อยดีกว่า วิตามินจะช่วยให้มุกแข็งแรงขึ้นเชื่อหมอนะ
ไม่กินปล่อยนะคุณหมอ แกก็เป็นปีศาจอีกคนใช่ไหม ถ้าฉันกินยานี้ไปอะวิญญาณฉันก็ต้องถูกดังกล้าแน่เลย จะไม่กินอะจะรู้แหกพวกแกหมดแล้ว
แมว เอายายัดปากมัน
ได้ค่ะหมอไม่เอาไม่เอา
คุณหมอคะฉันว่าคนไข้คนนี้อาการหนักขึ้นทุกวันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะคุณหมอขืนปล่อยไว้แบบนี้อะสักวันหนึ่งเขาต้องมาทำร้ายเราแน่ๆเลยนะคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้น เราคงต้องดูแลเขาเป็นพิเศษ ถ้าเขาเกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมาอีกแล้วก็ ใช้มาตรการเด็ดขาดกับเขาเลย
คุณหมออย่าบอกนะคะว่าจะใช้วิธีนั้นน่ะ
แต่เราไม่ได้ใช้วิธีนั้นมานานมากแล้วนะคะคุณหมอ
ฉันก็ไม่ได้อยากใช้หรอก แต่ถ้ามันไม่มีทางเลือกจริงๆเราก็คงต้องใช้วิธีนั้น
ไม่ต้องกลัวผมนะครับ ผมเป็น เอฟ บี ไอ มาจากประเทศสหรัฐอเมริกา องค์การสหประชาชาติบอกให้ผมปลอมตัวมาช่วยเหลือคุณนะครับ เดี๋ยวถ้าผมปล่อยมือคุณอย่าร้องนะครับ
ช่วย ช่วยเหรอ แกมาที่ไหนนะ
เดี๋ยวผมจะพาคุณหนีนะครับ
ได้
แย่แล้วโอ๊ย
คุณหมิว คนไข้ห้องเบอร์ห้านี่เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราเพิ่มยานอนหลับให้เขาไปเลยนะ
ได้ค่ะ
ปกติเขากินเท่าไหร่นะคะ
สามโดสค่ะ
โอเคงั้นเพิ่มเป็นหกนะคะ
คุณหมอคะเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ
ว่าไง
คุณมุกหายไปจากเตียงค่ะ
ฮะ
อะไรนะ
ไป
จากประสบการณ์ที่ผมเป็น เอฟ บี ไอ มาเป็นสิบปี ทางเดียวที่จะรอดไปได้ เราต้องร่วมมือกัน เดี๋ยวผมให้สัญญาณคุณนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้เดี๋ยว ตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวมีคนมาเห็น ไม่ ไม่ได้
หยุดนะ อากัง จะไปไหน
หมอครับ คือ คนนี้เขาพากังมาครับกังกังไม่รู้เรื่องครับ
กังไม่รู้เรื่องเหรอจ๊ะ
ไม่รู้ครับ
จะหนีหรือเปล่า
ไม่หนีครับ
กังไม่ดื้อนะ
ไม่ดื้อครับหมอ
ลิตเติ้ลเอาตุ๊กตามาให้หมอแล้วลูก
ครับ
น้องเยลโล่ของใครเอ่ย
กังครับ
อากังชอบไหม
ชอบครับหมอ
ถ้าอากังชอบเอาไปเล่นในห้องสิจ๊ะ
ได้ครับ
ไม่ดื้อนะ
ไม่ดื้อครับ
ดีมากจ้ะ มิวมิว จัดการ
ค่ะ ปล่อย ปล่อยนะ แกกล้าแตะตัวฉันได้ไงไอ้พวกปีศาจ
จับไว้
จะทำอะไรอ่ะ อย่านะ อย่า ปล่อยนะ
หมอว่า เราต้องใช้มาตรการเด็ดขาดแล้วล่ะ พาไปไวท์เฮาส์
คุณหมอคะ แล้วเราต้องเอามันไว้ที่ White House นี่นานขนาดไหนคะ
ก็จนกว่า มันจะทำตัวดีขึ้น ไปทำงาน
ค่ะ
นี่คุณจะหนีไปไหน
เงียบสิ
การจะไปฟ้องหมอเรื่องที่คุณหนีอ่ะ
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จริงๆแล้วฉันก็มาจาก เอฟ บี ไอ เหมือนกัน องค์การสหประชาชาติก็ส่งฉันมาเหมือนกันนะ
จริงเหรอครับ องค์การส่งคุณมาจริงเหรอ
ใช่ ฉันมีอะไรจะบอก ที่จริงหมอกับพยาบาลนี่เนี่ยเป็นคนไม่ดี เขาแอบทำอาวุธชีวภาพเพื่อทำลายล้างโลก
กังกังกลัว
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนะ ความหวังของโลกใบนี้อยู่ที่เราสองคนแล้วนะ
จริงเหรอครับ กังจะช่วยคุณปกป้องโลกใบนี้ของเราเอง กังต้องทำยังไงอะครับ
ตอนนี้นะกังต้องไปถ่วงเวลาของหมอกับพยาบาลไว้ เดี๋ยวฉันจะแอบไปห้องทดลองเพื่อทำลายอาวุธชีวภาพนี้เอง
ได้เลยครับ
เขาได้ยินกัน ไปนะ
ไปเล่นกันดีกว่าเนาะไปเล่นกันดีกว่าเนาะ
เพื่อนๆ เล่นพิงกี้ด้วยกันไหม
เพื่อนเลยไปไปดีกว่า
แค่หลุมนะสวรรค์ นี่พวกแกทำกับฉันขนาดนี้เลยเหรอ ถึงเวลาเอาคืนแล้ว
ค่ะหมอ นี่ฉันก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ แต่ฉันว่า คุณหมอมุกคงไม่มีวันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วล่ะค่ะ ค่ะ
คุณหมอคะเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ
อะไร
อาการคุ้มข้างอยู่บนระเบียงค่ะ
ฮะ ไปไปดูเร็ว อากัง
อย่าเข้ามานะ กังจะโดด
อากังสัญญากับหมอไงว่ากังจะเป็นเด็กดีอะ ทำไมอากังทำแบบนี้
ผู้คนผลิตอาวุธชีวภาพอ่ะจะทำร้ายโลก ถ้าไม่หยุดกังจะโดดนะ
อากัง มันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะอากัง นี่หมอไงอากังจำหมอไม่ได้หรอ หมอรักษาคนไข้ไม่ได้ทำลายล้างโลกอย่างที่อากังคิด
ใช่อะกัง เชื่อหมอเถอะนะ พวกเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้น
พอได้ละกัง ฉันทำลายอาวุธชีวภาพหมดละ
จริงเหรอหมู
จริงสิ
ผอ ผอมาได้ไงคะเนี่ย แล้วนางมุกแกออกมาจากห้องนั้นได้ยังไงอะผอคะระวังนะคะมุกมันยังไม่หายดีอะค่ะ
คุณหยุดโกหกได้แล้วคุณหมอแก้ว ผมรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว นี่คือแฟ้มเอกสารการรักษาของคุณหมอมุกทั้งหมด ที่คุณจงใจแกล้งเขา ทำให้เขาไม่สามารถเป็นหมอได้อีก
คุณหมอคะ ถ้าคุณหมอปล่อยไว้อย่างเงี้ย หนูว่าหมอมุกต้องได้ตำแหน่งแน่ๆเลยค่ะ คุณหมอจะยอมเหรอคะ
ใช่ค่ะคุณหมอ
นั่นสิ ฉันจะทำยังไงกับมันดีนะ
คุณหมอคะ หนูคิดออกแล้วค่ะ
ยังไง
เราก็แค่ทำให้หมอมุกไม่มีคุณสมบัติของการเป็นหมอค่ะ
อืม White House
ถ้าพวกแกอยากให้ฉันเป็นบ้านะ ฉันก็จะเป็นให้ดู ผอคะ ฉันมีเรื่องจะคุยด้วยค่ะ พวกคุณคิดว่าฉันเป็นบ้าจริงๆเหรอคะ ฉันรู้แผนการของพวกคุณหมดละ ฉันแค่อยากเก็บหลักฐานให้มากกว่านี้ ฉันแค่แกล้งเป็นบ้าเฉยๆค่ะ
ไม่จริงเลยนะคะผอผออย่าไปฟังนางบ้านนั่นพูดนะคะไม่จริงนะคะผอ
ใช่ค่ะ
พอคะ นี่ค่ะ
มีอะไรจะแก้ตัวอีกไหม
ก็ ก็คนไข้พวกนั้นน่ะมันพูดไม่รู้จักฟังเลยนะคะ มันทำร้ายร่างกายพยาบาลด้วยนะคะดูสิคะมันชอบทำร้ายร่างกายพยาบาลด้วยพวกเราก็เลยต้องใช้ไม้แข็งอะค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่จริงครับ พวกผมไม่เคยทำร้ายพยาบาลกับหมอเลยนะครับ
กัง หยุดได้แล้ว มุก ผมต้องขอโทษคุณด้วยนะ ผมลืมบอกไป กังคือสายของผมอีกคนหนึ่ง เขาคอยรายงานผมทุกทาง ตอนนี้ผมรู้ความจริงหมดแล้ว แล้วตอนนี้ ตำรวจก็ได้มารอรับพวกคุณเข้าคุกอยู่
ผอ ผอฉันขอโทษนะคะผอจะทำแบบนั้นเลยนะคะฉันจะไม่ทำอีกแล้วไม่ทำอีกแล้วจริงๆผอให้โอกาสฉันนะคะนะคะผอนะคะผอผอให้โอกาสฉันนะคะผอ
ขอโทษนะครับ โอกาสสำหรับพวกคุณสองคน คือการไปรับกรรมอยู่ในคุกต่างหาก
ผอคะฉัน ฉันไม่เกี่ยวเลยนะคะ คุณหมอบังคับฉันทำแบบนี้อะค่ะ คุณหมอบังคับฉันจริงๆนะคะ
คุณมิว คุณอะไรตัวดี ยุยงหมอเขา
พระอาทิตย์กำลังตกนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ ผมคิดว่าพวกคุณสองคน น่าจะเก็บบรรยากาศดีๆนี้ไว้ ตอนที่ยังมีโอกาสนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป พวกคุณสองคน จะไม่มีโอกาสได้เห็นเดือนเห็นตะวันอีกต่อไป
ผอ ผอ
ผอคะอย่าทำแบบนี้เลยนะคะ
ผอให้อภัยพวกเรานะคะ
นะคะนะคะฉันไม่ทำอีกแล้วนะคะ
ผออย่าทำแบบนี้เลยผอ ให้อภัยพวกเราด้วยนะคะผออย่าทำแบบนี้เลยนะคะ
ไปฝากจัดการด้วยนะ
ผอ
คุณหมอทำไงดี